เสน่ห์ล้ำลึกที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ เสน่ห์ล้ำลึกที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ มาดูหน่อยเนาะ ว่าเสน่ห์ล้ำลึก ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณเนี่ยเป็นยังไง คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ขอไพ่ห้าใบ เสน่ห์ล้ำลึกที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ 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 ขอไพ่ขยายไพ่เดอะมูนค่ะ เสน่ห์ล้ำลึกที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ เสน่ห์ล้ำลึกที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ คุณเป็นคน ใจดีเนาะเออ เสน่ห์ล้ำลึก เออ บางคนอาจจะ มีผิวขาวหรือว่าเป็นคนธาตุน้ำ หรือว่าบางคนก็จะเป็นคน ใจดีใจเย็นนุ่มนวลสุภาพอ่อนโยน แล้วก็เป็นคนที่ สุขุมเออสุขุมนุ่มลึกอ่ะเออ King of Cup อ่ะเนาะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่มี ประสบการณ์ในชีวิตแล้วอ่ะเออ เนี่ยเออเป็นคนที่ มีความสุขุมนุ่มลึกอ่ะเออเนี่ย เนาะ เนี่ยบางคนก็อาจจะ เก่งในเรื่องของ การทำเครื่องดื่มหรือว่าการทำ อาหารการกิน เออเนี่ย หรือว่าเก่งในเรื่องการ ดูแล take care ผู้อื่นอืมนี่ เสน่ห์ล้ำลึกที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ The Lover นี่คุณก็เป็นคนที่ ไม่ใช่แค่สุขุมนุ่มลึก อย่างเดียวนะคุณเป็นคนที่ มีอีกมุมหนึ่งที่คุณเป็นคนที่มีความเป็นเพื่อน เออแบบ มีความสนุกสนานมีความเป็นเพื่อนมีความแบบว่า เออแต่จริงๆอันนี้ก็ ก็แบบเป็นคนใจดีนะแต่อันนี้เขาจะเป็นแนวแบบ อ่า friendly ขี้เล่นอ่า แบบว่าถ้าคุยกับคุณอ่ะคุณก็จะเป็นคนที่แบบว่า มีมุกอ่ะเออมีมุกแบบว่าคุยด้วยแล้วสนุกอ่ะเออ เนี่ย The Lover เนี่ยเป็นคนที่ใครอยู่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่า เออสนุกสนานมีความ สุขมีความร่าเริงมีความแบบ อ่า สดใสเบิกบานอะไรอย่างเงี้ย เออ ออกแนวแบบว่า friendly ขี้เล่น อ่ะ มีมุกตลกอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ แล้วเป็นคนอะไรอีก อ่า บางคนก็อาจจะแบบว่า อ่า บางคนอาจจะแต่งตัวเก่งด้วย เออ หรือว่า อ่า เออ ประมาณนี้แหละ หรือว่าเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับ อ่า อ่า งานศิลปะ เออ งานศิลปะ เออ หรือว่าเกี่ยวกับความบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย อืม ความบันเทิงมีอะไร อาจจะชอบ อ่า ฟังเพลง หรือว่าชอบวาดภาพ หรือว่า อ่า ชอบ ชอบทำอะไรอ่ะ อันนี้เขายืนอยู่ในสวน เออ อาจจะชอบจัดสวน เออ ชอบ อ่า แต่งตัวนี่เห็นไหม เออ มีผ้าอยู่ อาจจะชอบแต่งตัวแบบสวยๆงามๆ หรือว่าชอบอะไรที่เกี่ยวกับ อ่า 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 เกี่ยวกับ อ่า ของสวยงามหอมๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม เสน่ห์ล้ำลึกที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ อืม มีอะไรอีก อ่ะ อันนี้ อ่า คุณก็เป็นคนที่ทำงานเก่งด้วยนะ ไม่ใช่สนุกไร้สาระไปวันๆนะ เออ นี่ ทำงานเก่งระดับ ระดับมืออาชีพอะ professional นี่ นี่ เห็นไหม คนคนนี้เขากำลังขายงานอยู่นะ นี่ เขาเป็น professional ในการทำงาน นี่ นี่ อยู่ในอาคารเห็นไหม เออ ลูกค้านี่มาดูงานอยู่เนี่ย คุณไม่ใช่แค่สนุกสนานแบบไร้สาระนะ เป็นคนมีสาระด้วย แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำกิจการงานใดคุณจะมุ่งมั่นฝ่าฟันอุปสรรค The Chariot นี่เป็นไพ่นักรบนะคุณ คุณเป็นด่านหน้าเลยนะ ถ้าคุณทำงานอยู่คุณก็จะเป็นแบบว่า คือ The Chariot นะเอ่อความหมายไพ่ของเขาก็คืออ่านักรบอ่ะ เออ นักรบคืออะไร คนที่สู้ไม่ถอย คนที่เป็นด่านหน้า นี่เห็นไหม เนี่ย คุณ อ่า ถ้าคุณค้าขายหรือว่าคุณทำงานอะไร คุณก็เป็น อ่า อ่า คนที่เป็นแถวหน้า เออ เป็นคนที่ทำงานเก่งอ่ะ ในองค์กรเนี้ย อืม เป็นสายลุยอ่ะ เออ เป็นสายลุย ลุยไม่ใช่ไปลุยอะไรใครนะ นี่ลุยงานนี่ ชัดเจนเลยนี่ ลุยงาน เออ บางคน อ่า ไพ่อันเนี้ยจะเป็นรถนะนี่ บางคนอาจจะมีการเดินทางบ่อย อาจจะขับรถเก่งด้วยนะ คนที่เข้ามาดูเนี่ย อืม อาจจะขับรถเก่งด้วย เออ เป็นมืออาชีพแน่นอนอะ professional นี่ เออ เดินทางบ่อยนะ แล้วก็อะไรไพ่ The Moon นี่ ไพ่ The Moon นี่คือเซนส์สัมผัสญาณหยั่งรู้นะ เพราะว่านี่คุณเห็นไหม เออ นี่ โดยเฉพาะเซนส์ในการทำงานนี่ ไพ่ขยายออกมาเป็น สองไม้เท้าเนี่ย คือการวางแผนในการทำงานในการต่อยอดงานของคุณนี่ เห็นไหม ไพ่ The Moon นี่ ไพ่ The Moon นี่มีหลายๆมุมให้คุณได้อ่านนะ ไม่ใช่แค่ว่า เออ มันไม่ดีนะ บางคน ไพ่ The Moon ก็คือคนที่เกิดราศีมีน หรือว่าคนเกิดธาตุน้ำนี่ อันนี้ก็ธาตุน้ำ อันนี้ก็ เห็นไหม ราศีมีนนี่ เห็นไหม เออ บางคนที่เข้ามาดู อันนี้ราศีอะไร The Lover ราศีเมถุนก็มี เออ เป็นราศีหรือว่าลัคนาก็ได้ไง อืม นี่ อะไรล่ะ King of Cup ราศีธาตุน้ำ อ่า มีนกรกฎพิจิก เออ The Chariot เราจำไม่ได้ อะไร ไม่รู้ เออ แต่ที่แน่ๆนี่ เห็นไหม เออ บางคนธาตุดิน ก็อาจจะเป็นไปได้ในนี้ อาจจะมีธาตุดินมา แต่คนส่วนใหญ่ที่เข้ามาดูเป็นคนธาตุธาตุน้ำเนี่ย เออ เป็นคนธาตุน้ำค่อนข้างเยอะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นคน เป็นคนต่างชาติก็ได้ที่เข้ามาดู เออ นี่ อ่า นี่แหละ เออ ไพ่ The Moon นี่ คุณจะเป็นคนที่ มีเซนส์ อ่า เซนส์แรงอ่ะ เออ หรือว่าเก่งในเรื่องของ อ่า ในเรื่องศิลปะด้วย อ่า ไพ่ใบนี้กับไพ่ใบนี้ เออ นี่ ถ้าเกี่ยวกับศิลปะนี่ อืม การเป็นศิลปะศิลปินนี่เห็นไหม เออ มี มีหัวทางด้านนี้ด้วยอ่ะ เออ อืม หรือว่ามีเซนส์สัมผัส มีญาณหยั่งรู้พิเศษนี่ เออ เซนส์แรงอ่ะ แล้วก็นี่ เซนส์ในการทำงานนี่ แรงมากๆ อันนี้แบบว่าขยายออกมาเนี่ย เรื่องเซนส์ในการทำงานเนี่ย ชัดเจนเลย โอเค ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ